รงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะลุงรงค์ขาโควิดครั้งนี้หยุดยาวๆเลยค่ะลุงรงค์ขา
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
หยุดมาเกือบเกือบอืมหยุดมาตั้งแต่เอ่อหลังสงกรานต์ก็หยุดมายาวเลยไม่ได้ทำงานเลย
เออ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้มันทำงานมันก็จะสุ่มเสี่ยงก็น่ากลัวเพราะว่ามันเดี๋ยวเกิดไปตรงไปติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยู่ที่ครัวลุงรงดูแลเพราะว่ามันมีก่อสร้างหลายอย่างไงสร้างบ้านด้วยแล้วก็ทำสวนผักปลอดสารพิษเป็นที่ท่องเที่ยวมีกระไดลอยฟ้าก็ทำนู่นทำนี่สั่งลูกน้องไปก็ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม อืม ก็คือช่วงหยุดนี่ก็คือพยายามให้ตัวเองว่างเลยหางานทำ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยไงไม่ได้ออกจากนอกบ้านเลยก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านนี่หมายถึงที่ครัวลุงรงนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สั่งงานลูกน้องเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
อืม
อันเนี้ยที่มาเนี่ยตอนเนี้ยมาเนี่ยเพื่อมาตรวจโควิดแล้วเดี๋ยวก็กลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยก็เลยต้องเข้ามากรุงเทพแต่ว่าเข้าเข้ามาก็ไม่ได้เจอผู้คนอะไรเลยไปที่ตรวจโควิดแล้วก็กลับมาที่ห้อง
อยาก อืม
ที่คอนโดแล้วเดี๋ยวอีกสองวันเอ่อจะมีรายการถ่ายก็ก็ไปถ่ายแต่ถ่ายแบบเอ่อปิดนะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็กลับไปที่ครัวอีก
ค่ะ อืม อย่างตัวลุงรงค์เองลุงรงค์ระแวงขนาดไหนลุงรงค์ครั้งนี้แบบมันรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆเยอะเลย
ระแวงแบบระแวงแบบไม่ไม่อยู่ใกล้ใครทั้งสิ้นแหละแล้วใครไปอยู่ตรงไหนแล้วมีใครพูดเสียงดังๆเดินหนีเดินอะไรเลยมันมันมันด้วยความตกใจอ่ะเพราะว่าการพูดการอะไรเนี่ยมันก็จะต้องมีน้ำลายฟุ้งถึงแม้เขาจะใส่แมสก็แล้วก็แล้วตามทีเวลาเราไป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 เห็นใครแต่ว่าไม่ไม่ได้เจอบ่อยนะหลังๆเออหลังๆมาเนี่ยนะพอเห็นคนเดินมาสักสองสามคนที่มันห่างๆแล้วก็พูดยิ่งเดินหลบใหญ่เลยอ่ะระแวงถึงขนาด
ค่ะ อืม อืม
กลัวเขาพูดอ่ะ อืม มันมันเหมือนเหมือนกลัวมันจะมีฟุ้งอะไรอยู่เงี้ยแล้วก็กลัวไม่
<laughs>
ไม่อยากให้ลอยลอยแล้วเดินผ่านวิ่งออกกำลังกายที่ครัวลุงรง
ค่ะ
วิ่งอยู่คนเดียวไม่ได้ใส่แมสนะวิ่งที่คลองชลประทานมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมายังหยุดหยุดวิ่ง แต่ตรงนั้นนะมันไม่มีมันไม่มีมอเตอร์มันไม่มีรถมันเป็นคลองชลประทานมันไม่มีรถที่เราวิ่งอะนะแต่นานๆมันจะมีมอเตอร์ไซค์ขับมาทิ้งและไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์น่ะมันไม่ใส่แมส
<laughs> อืม
คือมันอยู่บ้านนอกมันกลางทุ่งนามันไม่ได้ใส่แมสไงแล้วเราหยุดแล้วหันหน้าเข้าเข้าข้างทางเดินเข้าข้างทางอ่ะ
เออ อืม อืม
ระแวงถึงขนาดนั้นนะคิดดูอ่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดติดหรอกเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งและอย่างมันเป็นทุ่งนาอะไรเงี้ย
อืมเห็นเราบอกว่าตื่นเช้ามาทุกวันนี้ต้องเช็คตัวเลขก่อนเลยวันนี้ติดเท่าไหร่
คือเป็นสิ่งเดียวที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือลุ้นให้ตัวเลขเนี่ยมันมันเนี่ยอย่างวันเนี้ยพันเก้าเนี่ยก็ไม่น่าพอใจ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็ระดับเดียวกันเนี่ยวันนั้นสองพันแปดนี่ตกใจมากๆแล้วก็มาสองพันห้าเนี่ยเออใจชื้นขึ้นมาหน่อยมาสองพันเออดีขึ้นมาหน่อยกลับขึ้นมาสองพันกว่าอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วกลับลงไปพันเก้าอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ลุ้นอยู่อย่างเงี้ยลุ้นทุกวันเลยลุ้นจนประสาทจะเสียอยู่แล้ว
อืม อ้อ
ลุ้นให้มันน้อยลงน้อยลงอ่ะ
มันมันเครียดไหมลุงรงค์มันมีความเครียดเข้ามาไหมคะ
มันเครียดมัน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 ไม่ได้เครียดเรื่องอะไรมันเครียดว่าทำไมอ่ะทำไม ทำไมผู้คนจึงได้ติดกันเยอะขนาดนี้ทำไมมันไป
อืม
ไม่กลัวกันเหรอไอ้ไอ้ที่มีคนเยอะๆอย่าเอาตัวเข้าไปหาสิทำไมต้องเอาตัวเข้าไปหาก็ติดอะสิอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
ค่ะ
กลายเป็นกลายเป็นไม่อยากให้ไม่อยากให้อยากให้ทุกคนสงบเข้าใจว่าตอนนี้มันลำบากทุกคนแย่กันหมดแหละไม่มีอะไรจะทำงานก็ไม่มีค้าขายก็แย่เขาเข้าใจเข้าใจตรงนี้เลยลุงก็แย่ทุกคนก็แย่แย่เหมือนกันหมดแหละแต่ว่ามันทำไงได้อะมันไม่ได้แย่เฉพาะเราเนี่ย
อืม อืม อืม
ประเทศอื่นก็แย่แย่กันทุกประเทศอ่ะ
อืม อย่าง อย่าง
อืม
ให้ลุงรงค์เล่า เล่าถึงร้านอาหารของลุงรงค์ค่ะ ที่ต้องตัดสินใจปิดชั่วคราวไปก่อน
คือตอนนี้ตอนนี้ปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาแล้วยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ปิดได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้ว
ยี่ ยี่สิบหก เมษาใช่ไหมคะ?
แต่ว่าเราจะเปิดขายในวันศุกร์นี้
อา
ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เขาเปิดขายแต่ว่าเป็นขายแบบเราจะตั้งโต๊ะหน้าร้านเลยใต้ต้นตะขบเลยเป็นโต๊ะแบบดีๆเลยแล้ววางของแล้วก็สั่งในไลน์ไลน์ของเราก็จะมีเอ่อไลน์แอดของเราแล้วก็มีเบอร์โทรของเราขอบอกเบอร์โทรหน่อยนะศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์หกแปดสี่ศูนย์กับ ไลน์แอด แอท เค แอล ยู เอ็น จี อาร์ โอ เอ็น จี สอง สั่งได้สองช่องทางนี้สั่งเลยแล้วเราจะเอาของเนี่ยพอใกล้ๆถึงถึงแล้วนะเราจะเอาของไปกองแล้วเราจะเอากล่องอะตังทอนอะวางไว้แล้วท่านก็หยิบตังทอนหยิบตังแล้วก็หยิบของไปจะมีคนยืนยืนเฝ้าอยู่คนเดียวแล้วของก็จะอยู่หน้าร้านจะอยู่ห่างไกลเลยท่านท่านมาแล้วท่านจะไม่เห็นผู้คนเลยจะเห็นคนยืนเฝ้าอยู่คนเดียวเลยเราจะทำแบบนี้
อืม อืม อันนี้คือเพิ่งคิด
แต่จริงๆก็ จริงๆก็ไม่ work หรอกเพราะว่าครัวลุงรงค์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาไปเพื่อเอาบรรยากาศเขาไปเพื่อถ่ายรูปเขาไปเพื่อไปกินเพื่อเออเป็นคนมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราทำเพื่อให้คนที่อยู่ในร้านอ่ะญาติพี่น้องเรามีงานได้ได้ตื่นขึ้นมาได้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 หันหมูได้ได้ผัดได้
ค่ะ อืม อืม
ได้เตรียมของได้ไปซื้อเอ่อกับข้าวมาเพื่อเตรียมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่าจากขายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ขายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ก็ต้องทำมาเพื่อตอนตอนนี้นอนกับนั่งกับกินกันมากันมา เกือบเดือนแล้วอ่ะ
ค่ะ
สามอาทิตย์แล้วอ่ะ
อืม อืม
มันไม่มีอะไรจะทำกันสามอาทิตย์ทุกคนก็เลยก็เลยจะต้องเปิดในวันศุกร์เนี้ย
คือรู้สึกว่า ตัวเองต้องทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้ว นั่งแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่มันอยู่อยู่อยู่ว่างไม่ได้แล้วอยู่ว่างไม่ได้แล้วเพราะว่ามันอยู่บ้านจนเต็มพิกัดแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมาจนถึงวันนี้นอนกินไม่ได้ทำอะไรกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเปิดแบบนี้แต่ว่ายังให้คนแต่ให้คนมาเนี่ยไม่ได้เจอเราเลยนะเราจะวางของไว้หน้าร้านเลยใต้ต้นตะขบเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
หน้าร้านจะมีใต้ต้นตะขบเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนั้นเลยออเดอร์ของท่านแล้วเราใช้ไลน์คุยเอาตามเบอร์ที่บอกไว้แล้วก็ไลน์ที่บอกไว้เดี๋ยวจะบอกหน้าเพจครัวลุงรงค์อยู่ตลอดเลย
อืม อืม อย่าง อย่างปกติถ้าเกิดไม่มีการปิดอะค่ะ ลุงรงค์มีการสั่งผ่าน LINE หรืออะไรงี้อยู่แล้วไหมคะ?
ก่อนหน้านี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้านลุงรงคนเยอะ
อา
เสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งคนยืนออหน้าร้านเลยมาสั่งผ่านอย่างนี้ไม่มีเวลาเลยที่จะต้องมานั่งหรือจองโต๊ะจองอาหารไม่ได้เลยเพราะว่าจองแล้วมาไม่ตรงเวลาเนี่ยโดนด่าตายเลยคนที่ยืนรอแล้วบอกโต๊ะนั้นว่างทำไมไม่ให้ฉันนั่งล่ะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ไม่ได้เลยส่วนหมูหันต้องจองเพราะหมูหันมันเป็นอาหารที่ชั่วโมงครึ่งเราต้องรู้เราต้องปรับเวลาว่าหกเอ่อชั่วโมงนี้มีมีคนมาเจ็ดคนแปดคนแปดตัวเราทำได้แค่แปดตัวอีกชั่วโมงได้แปดตัวอีกชั่วโมงได้แปดตัวถ้าเราไม่ได้จองปั๊บเนี่ยมาในเวลาเดียวกันยี่สิบตัวเราตายเลยไง
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม ต่อให้ครั้งนี้ถ้าเกิดขายแล้วได้ ได้แค่ลูกค้ากลับมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลุงรง อ่า ลุงรงค์ก็ยอม
ก็ยอมก็ก็ทุกคนก็จะได้มีอะไรแม่ครัวก็จะได้ลุกขึ้นมาผัดไงโดยที่ไม่ต้องนอนดู
อืม
เฟซบุ๊ก เลยอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยกินกินนอนนอนไม่มีอะไรจะทำไง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องยอมแหละสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้อะไรเลยแหละ
ค่ะ ตั้งแต่ปิดวันที่
คนมันเยอะ
ตั้งแต่ปิดวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา รายได้ของ ของพนักงานในร้านอะไรต่าง ๆ อย่างเงี้ยค่ะลุงรงค์
เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
รายได้เป็นศูนย์
เออ
ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้เลยอ่ะแต่ว่าเราก็หุงข้าวหุงอะไรทุกเย็นทุกเช้าอะนะหุงข้าวหม้อใหญ่ๆทุกเช้าทุกเย็นทุกคนไม่มีรายจ่ายไม่มีรายจ่าย
เออ อา เออ
นอกจากว่าบางคนมันทีพอมีเงินเหลือมันก็ เอฟ ของอะไรก็มีรถ
<chuckles>
ส่งไอ้กล่องกล่องไอ้ของแพ็คกล่องอะลุงนั่งอยู่หน้าร้านมันส่งมาทุกวันเลยคนนู้นที่คนนี้สั่งคนนู้นสั่งคนนี้สั่งดูสิ
อืม อืม
แทนที่จะแทนที่จะแบบเก็บอดออมไว้ก่อน
<chuckles>
มีเงินมีรายได้ค่อยสั่งของมันสั่งกันทุกวันเลย
พนักงานประมาณกี่คนคะลุงรงค์ขา
คือพี่น้องอะตอนนี้พี่น้องอะยี่สิบคนแล้วอะแล้วพนักงานนอกมันมีพาร์ทไทม์อีกก็พาร์ทไทม์ก็ไม่ได้มา
ยี่สิบคน อา
มีพาร์ทไทม์อีกยี่สิบคนอะ
พนักงานอีก เอ๊ย พาร์ตไทม์อีกประมาณ ยี่สิบ คน
ใช่แต่ก็ไม่ได้มาแล้วไม่ไม่ได้มาเพราะหยุดไปก่อนสั่งให้หยุดไปก่อนไง
อืม อืม ๆ ๆ แล้ว แล้วเห็นลุงรงค์บอกว่า แม้จะไม่มีรายจ่ายให้ แต่ว่าเราก็มีข้าวให้กิน
ใช่หุงทุกเช้าเลยเมื่อเช้าก็หุงหุงหม้อใหญ่ๆอ่ะหม้อใหญ่ๆอ่ะตักราดตักราดตักราดอ่ะ
เออ
มีกับข้าวหม้อใหญ่ๆอีกหม้อหนึ่งมีข้าวหม้อใหญ่หม้อบางวันกลับก็สองอย่างบางวันกลับก็อย่างเดียว
อืม เออ
แต่ก็อยู่ได้แต่ก็อยู่ได้อ่ะสามมื้ออะ
ให้เขาสามมื้อเลย
แล้วมันมีพนักงานที่พนักงานผู้ชายไอ้พวกหันหมูที่มันทำก่อสร้างเป็นลุงก็กักให้มาสี่ห้าคนให้มาทำก่อสร้างของลุง เจ
อืม
อาร์ Green สวนผักเนี่ยมันต้องต้องสร้างนู่นสร้างนี่
อืม
สร้างซุ้มสร้างห้องน้ำห้องน้ำเป็นรูปหน้าเจ๊แต๋วอะไรอย่างเงี้ย
อา
ห้องน้ำงงมันเป็นรูปเป็นท่อใหญ่ๆเลยนะเป็นเมตรครึ่งเลยนะเป็นท่อกลมแล้วตั้งโดยเด่ขึ้นมาเป็นวงกลมแล้วเป็นเป็นหน้าเจ๊แต๋วอ่ะ
อืม
คือเปิดประตูก็เหมือนเข้าปากอ่ะเข้าห้องน้ำอ่ะ
<laughs>
นี่ก็ทำแบบนี้เลย
เออ
ให้คนไปเที่ยวเวลาเปิดห้องน้ำก็ยืนหน้าห้องน้ำถ่ายรูปกับเจ๊แต๋วเลยอ่ะ
<laughs> เออ อา
เป็นหน้าเลยอ่ะ
อา ครั้งนี้โควิดครั้ง ระลอกนี้ คุณลุงมองว่าหนักที่สุดเลยไหมคะ สำหรับผู้ประกอบ มีธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่หนักที่สุดเลยหนักที่สุดสำหรับผู้ค้าขาย พ่อค้าแม่ค้าทั้งประเทศเลยนะทั้งประเทศเลยหนักที่สุดเลยไม่มีใคร
อืม
happy เลยสักคนเดียวเลยแย่กันหมดทุกคนเลย
อืม
อย่าโทษใครอย่าว่าใครอย่าบอกว่ากูแกแย่เหรอฉันน่ะแย่กว่าแกอีกอะไรต่ออะไรมันแย่กันทุกคนแหละไอ้คนที่เคยมีรายได้ดีก็กลับไม่มีรายได้ไอ้คนที่เคยมีรายได้ไม่ดียิ่งหนักเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ทั้งประเทศอ่ะอืมไปด่ากันชงเช้งด่าโน่นด่านี่แล้วไม่มีประโยชน์
อย่างตัวลุงรง อย่างตัวลุงรงค์ ที่ลุงรงค์บอกว่า
ช่วยกันดีกว่า
ที่เราปิดร้านส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ร้านเรากลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ด้วย
เธอครัวลุงรงค์เป็นสถานที่ที่คนต่างจังหวัดมา คนที่มาครัวลุงรงค์ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนต่างจังหวัดกรุงเทพเยอะมาก
อืม
จันทบุรีก็มาระยองก็มาชลบุรีก็มาโคราชยังมาเลยอ่างทองอยุธยาภาชีสระบุรีเชียงใหม่มาหมดไงแล้วแล้วลุงจะให้เขาขับรถมาหาเราโดยที่โดยที่แบบมาเป็นศูนย์รวมเหรอ
อืม
มาเป็นศูนย์รวมเหรอเราปิดอย่างนี้ดีกว่าไหมปิดโดยการที่รับผิดชอบโดยการไม่ให้คนมารวมตัวกันอ่ะไม่งั้นเขาก็ขับมาหลังจากที่โควิดยังเป็นพันกว่าสองพันเนี่ยร้านลุงยังเปิดอยู่นะก่อนวันที่ยี่สิบหกอ่ะแล้วคนก็เยอะด้วยนะ
อืม อืม อืม
แล้วกลายเป็นดูเป็นน่าเกลียดไปเลยอ่ะน่าเกลียดไปเลยหมายถึงคนขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วคนแถวย่านนั้นเนี่ยเขาจะคิดยังไงอ่ะ
ค่ะ เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนถ่ายรูปไปดูสิร้านลุงรงค์คนเยอะแยะเลยอะไรต่ออะไรมารวมกันอยู่เนี่ย
เออ
แล้วเกิดมีคลัสเตอร์ขึ้นมาไปไหนมาคนที่ติดโควิดทำลายมีครัวลุงรงค์อยู่ด้วยจะเกิดอะไรขึ้น
อืม คือเราไม่ได้มองแค่ตัวเราเองแล้ว เรามองไปถึงชาวบ้านที่อยู่รอบ
ใช่
ๆ ด้วย
ใช่ มันน่ากลัวมันน่าเกลียดมันน่าหลายหลายอย่างเลยตัดสินใจปิดเลยปิดแล้วยังไม่คิดด้วยว่าจะขายแบบจะขายแบบวันวันศุกร์นี้นะยังไม่คิดนะคือปิดไปก่อนนะจะรอให้เหลือหลักร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดคิดในใจนะ
อืม อืม ค่ะ อืม อา
ไม่ได้สักทีไม่หลักร้อยสักทีมันยังสองพันสองพันอยู่นั่นแหละวันนี้ก็พันเก้าก็เลยตัดสินใจเนี่ยศุกร์เนี้ยศุกร์ที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ค่ะ
จะเปิดขายโดยการเอาของมาวางหน้าร้าน
อืม
คือสั่งเรียบร้อยแล้วจะสั่งอะไรชูชีปลาเนื้ออ่อนสามชั้นทอดน้ำปลาหมูหันหนึ่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะวางไว้หน้าร้านแล้วก็มีกล่องตังวางกล่องตังทอนวางไว้หยิบตังทอนเองเลย
อืม ราคาเท่าเดิมไหมคะลุงรงค์ขา
อืม ถ้าเดินทุกอย่างครับถามว่ามีส่งไหมไม่มีส่งหรอกครับเพราะไลน์แมนเข้าไม่ถึง
เออ
แก๊ปเข้าไม่ถึงฟู้ดแพนด้าเข้าไม่ถึง
<chuckles>
ครัวลุงรงค์มันอยู่ไกลและอาหารเนี่ยเวลาอาหารเนี่ยเวลามันนั่งมอเตอร์ไซค์หรืออะไรไปเนี่ยเออจะเป็นอันนี้ว่าหมูหันเนี่ยมันต้องกินเลยไง
อืม
ถ้าทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงมันไม่อร่อยแล้วอาหารเนี่ยทุกที่แหละ
อืม
บางคนบอกทำไมไม่ทำส่งทำไมไม่ทำส่งแหมฉันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
อืม
ครัวลุงรงอยู่ในป่าไกลมอเตอร์ไซค์ไม่มีใครขับแบบไปรับมาแล้วก็ออกมาส่งจนร้อยกิโลอ่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าจากจากกรุงเทพไปที่ร้อยกิโลนะแล้วจากตัวเมืองโพธารามไปยี่สิบกิโลอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ไหนจะวิ่งหัวบานไปรับไปส่ง
เออ ตอนนี้ภาระค่าใช้จ่ายของลุงรงค์หลัก ๆ ตอนนี้เลยอะค่ะ มี คืออะไรบ้างคะลุงรงค์
มันไม่มันไม่ได้มีมีค่าใช้จ่ายก็ค่านี่แหละค่าข้าวค่าอะไรนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามันญาติพี่น้องกันหมดไงยี่สิบกว่าคนเนี่ยมันญาติพี่น้องกันหมดแล้วก็ไม่ได้ต้องไปจ่ายเงินเดือนจ่ายเงินดาวให้ให้เขาหรอกเขาต้องเข้าใจทุกคนก็มีข้าวกินสามมื้อภาระค่าใช้จ่ายก็จ่ายโดยการลุงรงสร้างบ้านก็ก็จ่ายทำบ้านลุงรงทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ อาร์ Green สวนผักปลอดสารพิษก็จ่ายค่าพนักงานจ่ายค่าคนปลูกผักดูแลผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฟาร์มสัตว์อะลุงรงค์ยังมีอยู่ไหมคะ?
ไม่มีแล้วไม่ได้มีเลี้ยงอะไรแล้วมีแต่ไก่ชนอย่างเดียวเป็นฟาร์มไก่ชนอย่างเดียวเลย
ตอนนี้เหลือแค่ อ๋อ เหลือแค่ไก่ชนอย่างเดียว
หมูหมากาไก่ไม่มีแล้วหมูยิ่งเลี้ยงไม่ได้เลยเหม็นขี้หมูร้านอาหารมีกลิ่นขี้หมูไม่ได้
เออ ๆ
เข้าใจไหม
แล้วแล้ว
แต่ก่อนว่าใหม่ๆยังมีหมูเลี้ยงอยู่ใช่ไหมแต่แต่ก่อนนะคนไปก็เหม็นขี้หมูควรลงเหม็นขี้หมูตอนนี้ใครบอกเหม็นขี้หมูแปลแปลว่าโกหกแล้วหมูไม่มีสักตัว
ค่ะ <chuckles> แล้วเป็ด แกะ แพะ อะไรอย่างเงี้ย ลุงรงค์ขา
ไม่มีอ๋อมีแกะมีแกะแกะก็ไม่กี่ตัวหรอกสิบกว่าตัวก็เอาไว้เลี้ยงไว้ไอ้นี่ไงให้คนป้อนนม
อา
เราขายอาหารแกะอาหารแกะอาหารแล้วก็ป้อนนมเด็กๆป้อนนมน่ารักน่ารักถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่
อา อา
แกะ
ก็เลี้ยงเข้าไปก่อนเรื่อย ๆ ต คิดจะหามาเพิ่มไหมคะลุงรงค์ขา สัตว์ต่าง ๆ
ไม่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 เขาแค่นี้แหละเอาเป็นเอาเป็นกิมมิคเล็กๆไงลุงรงพยายามทำให้คนมาเที่ยวแล้วมีอะไรทำอย่าง
อืม
เจ อาร์ Green เนี่ยได้ขี่จักรยานไปเที่ยวอ่ะกินเสร็จแล้วมีอะไรต่ออย่างเงี้ยเหมือนแกะก็เหมือนกันเลี้ยงให้พอได้คนได้ป้อนนมได้ถ่ายรูปทำ
ค่ะ อืม
ทำทำโรงแกะสวยๆหน้าอยู่หน้าลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันมีกิมมิคเล็กๆให้คนได้แล้วทุกมุมของครัวลุงรงก็ถ่ายรูปได้ทุกมุมเป็นเซลฟี่ได้มันเป็นบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกซึ่งคนไปครัวลุงรงเนี่ยไม่ใช่อาหารอร่อยอย่างเดียวนะเขาได้บรรยากาศแบบบ้านนอกแบบบ้านนอกแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ ลุงลุงรงค์เซ็งบ้างไหมลุงรงค์
อืม
เพราะว่าเหมือนจากโควิด ค ครั้งที่ สอง อะ ลุงรงค์เหมือนกับว่ามีการปรับพื้นที่ต่าง ๆ มีการสร้าง เขาเรียก มุมถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย เหมือนรอรับ อ่า ลูกค้า แต่ว่าตอนนี้มัน
ลูกค้ากลับมาแล้วด้วย
ลูกค้ากลับมาแล้ว
ลูกค้ากลับมาแล้วเยอะมากเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากๆเลยพอหลังจากปีใหม่มาแล้วเนี่ยพอปีไหนติดนะก็ยังมีอยู่นะหลังจากปีใหม่ก็ยังมีอยู่แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอหลังจากสงกรานต์มาแล้วเนี่ยจากสงกรานต์ก็ยังคนเยอะอยู่นะพอหลังจากสงกรานต์มาแล้วด้วยแย่เลยพอแย่ปั๊บต้องรีบปิดเลยเพราะเพราะมันเยอะมากคนยอดติดอ่ะไม่เป็นไรเพราะคนลุงลงเนี่ยเวลากลับมาคนเยอะเหมือนเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เออ อืม อา เออ เออ อืม อะ
มันมีอะไรที่ผิดแปลกไปจากร้านคนอื่นโดยการเรามีมุมเซลฟี่เราเป็นบรรยากาศบ้านนอกเราเป็นเอ่ออาหารเราทีเด็ดอ่ะเราอาหารเราต้องอร่อยอ่ะไม่อร่อยไม่ใช่ครัวลุงรงแน่นอน
อืม ลุงรงค์เชื่อว่า ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นยังไงลูกค้าต้องกลับมาหาเรา
ครั้งที่แล้วเราก็คิดว่าครั้งที่แล้วที่เราปิดไปสองเดือนอ่ะเดือนกว่าสองเดือนอ่ะพอเราเปิดปั๊บคนมาเพียบเลย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเขามั่นใจเกี่ยวกับเรื่องโควิดครั้งนี้ก็เหมือนกันถ้ามันมีวัคซีนวัคซีนคุมควบคุมโควิดหายไปเหลือหลักร้อยเหลือหลักสิบอย่างเงี้ยลูกค้ากลับมาแน่นอนไม่ต้องห่วง
อืม อา ลุงรงค์ค่ะ หนูขออนุญาตถามถึงช่วงนี้คนพูดถึงบ่อยมาก คือเรื่องของวัคซีน
จ้ะ
ลุงรงค์เป็นไงบ้างคะ อยากฉีดกับเขาไหมคะ?
ลุงลงไม่มีไม่มีความรู้ทางด้านวัคซีนก็อ่านอ่านก็ก็พอพอเข้าใจในส่วนหนึ่งก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ก็เอ่อคือลุงลงไปจองไว้ที่เรียบร้อยแล้วแต่จองให้ให้พ่อให้น้าสาวให้คนที่อายุหกสิบกว่าบ้านลุงลงมีประมาณห้าคนพี่ชายพี่สาวแล้วก็เอ่อเอ่อนะเอ่อสามีแม่ครัวแม่ครัวพ่อลุงลง
อา ค่ะ ค่ะ
อีนะอะไรเงี้ยทั้งหมดห้าคนลุงลงอ่ะส่งบัตรประชาชนไปจองที่โรงพยาบาลโพธารามไว้เรียบร้อยแล้วให้เขาฉีดเพราะทุกคนอายุเกินหกสิบนะส่วนลุงลงยังไม่ได้ไงแต่ถ้าเดี๋ยวถ้ามันมีเอกชนเข้ามาขายหรือยี่ห้ออะไรที่มันสามารถที่จะได้ลุงก็ลุงก็จะฉีดทันที
อา คุณลุง คือลุงก็บอกว่า ฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ต้องฉีดค่ะ
เออ อยากฉีดนะลุงรงค์เนาะ
เขาก็ไม่เห็นมีใครฉีดแล้วเป็นอะไรก็น้อยคนนักที่มันมัน
อืม
<laughs> ไม่ไม่ฉีดอันตรายกว่าฉีดอะอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ไม่ฉีดน่ากลัวกว่าฉีด
อืม
เอ้ยใช่ไม่ฉีดน่ากลัวกว่าฉีด
อืม
เพราะไม่ฉีดมันติดง่ายมากเลยตอนนี้มันติดง่ายติดง่ายแล้วติดง่ายแล้วก็ตายง่ายด้วย
อืม
มันก็เลยน่ากลัวกว่าเยอะ
อืม อา หนูขอถามถึง ภาพยนตร์ค่ะ หอแต๋วแตกค่ะ ลุงรงค์ขา ตอนนี้ถ่ายทำยังไงบ้าง?
คือตอนนี้ ก็ไลน์คุยกับพจน์อานนท์แทบจะสองสามวันไลน์กันทีสองสามวันไลน์กันทีมันก็คือจะเลื่อนนะเลื่อนเปิดจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยจะเปิดถ่ายในในในเนี่ยในวันเนี้ยในสองสามวันเนี้ย
ค่ะ
ก็เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกจนพฤษภาไม่ได้ถ่ายตอนแรกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเราถ่ายพฤษภากันนะเพราะมันเหลืออีกห้าคิวเอง
อา
และอีกอย่างหนึ่งก็ไอ้ที่สนุกสนุกก็ถ่ายไปเยอะแล้วก็เหลืออีกปรับเรื่องปรับจูนเอ่อเอ่อฉากนี้ยังไม่ได้ถ่ายฉากที่ฉากที่เอาเรื่องเข้ากันเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายไง
ค่ะ
ก็เลยแบบแล้วก็ฉากปิดเรื่องอีกก็ยังไม่ได้ถ่ายก็เลยแบบคุยกันคุยไปคุยมาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลื่อนไปเลื่อนฉายก็ก็เลื่อนฉายแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ใครไปฉายล่ะใช่ไหมส่วนเลื่อนถ่ายก็ก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนฉายแล้วมันก็สามารถเลื่อนถ่ายได้แต่รับรองว่าโคเอ่อหอแต๋วแตกแหกโควิดปังโปริเย่เนี่ยภาคนี้นะลุงมั่นใจว่ามันจะสนุกมากๆหลังจากที่เราถ่ายไปแล้วโดยเฉพาะไอ้คู่ใหม่นะ
ค่ะ อา อา อืม อา
ไอ้
หญิงลี
ไอ้ตั้มกับไอ้โดมอ่ะ
อ๋อ ตั้มโดม
คือไอ้ตั้มกับไอ้โดมเนี่ยตอนแรกอะเข้ามาเล่นๆเนี่ยพี่พศเขาให้ไปรับเชิญเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปรับเชิญให้หน่อยมารับเชิญให้หน่อยสองคนมันก็โอเคแต่มันมาถึงแล้วมันเล่นกันสองคนจังหวะมันดีมากแล้วมันมาเล่นกับเจ๊กับไอ้แพนเค้กนี่โอ้โหสี่คนเข้ากับจังหวะเข้ากันมากอะโป๊ะป้าโป๊ะป้าจังหวะแบบตอบรับกันแบบมันอะ
อืม อืม
เพราะเราโดนก็เลยชอบก็เลยแทบจะหลังจากนี้แทบจะมีอีกสองตัวนั้นแทบทุกฉากอะ
อืม
คือสนุกอะคือไอ้ตั้มไก่โดมมันเข้ามัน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 มาเข้ากับเจ๊กับไอ้โก้ไงมันเข้ากันดีอ่ะอืม
อืม ค่ะ คือหยุด หยุดถ่ายทำไปตั้งแต่เมื่อไหร่ลุงรงค์คะ?
ตั้งแต่วันที่สี่วันสุดท้ายวันที่สี่เมษา
อ๋อ สี่เม
ก็เดือนกว่าแล้ว
อ๋อ ลุงรงค์
ก็เดี๋ยวอีกห้าคิวก็แป๊บเดียว
เหลืออีก พอ พอมันเลื่อน ๆ แบบเนี้ย มันกระทบกับคิวงานของลุงรงค์ไหมอะคะ งานรายการต่าง ๆ หรืองานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กระทบอะไรเลย
อืม
ไม่มีกระทบอะไรเลยเพราะทุกอย่างเลื่อนหมด
อา
เพราะเดี๋ยวมันจะพอเวลาเขาเริ่มถ่ายปั๊บมันจะไปแน่นช่วงนั้นน่ะมันจะไปแน่นช่วงนั้นก็ไม่เป็นไรเรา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 จัดได้อยู่แล้วเราจัดของเราได้อยู่แล้วทั้งคิวหนังคิวละครละครที่ยังค้างอยู่ก็สี่เรื่องนะที่ยังเล่นเล่นอยู่แล้วยังยังถ่ายไม่จบอ่ะ
เออ ค่ะ
ยังถ่ายยังคาอยู่อ่ะแต่บางอันก็ใกล้จะปิดกล้องเต็มทีแล้วอย่างเงี้ยอย่างซ่อนกลิ่นของช่องสามเนี่ยมันเหลืออีกประมาณสิบคิวเอง
อืม อืม ค่ะ
สิบกว่าคิวเองของช่องสามเนี่ยแล้วเรื่องซิกแนลที่เล่นคู่กับแพนเค้กอ่ะของทรูวิชั่นอ่ะ
ค่ะ
มันก็กำลังจะมันก็กำลังเริ่มมันกำลังมันเลยอ่ะถ่ายได้ประมาณสี่หกเจ็ดคิวแล้วอ่ะกำลังมันเลยอ่ะ
เออ อืม
ก็หยุดถ่ายไปอะไรเงี้ยหอแต๋วก็กำลังมันก็หยุดถ่ายไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยมันก็เลยแบบโอ้โห
เว ถ้าได้กลับมาเข้ากองอีกครั้ง ลุงรงค์แอบกลัวไหมคะว่า มันจะแบบ ต้องมา แล้วต้องใกล้ชิดคน
ไม่ทุกกองก็ต้องมีมีมาตรการทุกกองก็ต้องมีเข้มงวดและอย่างหนึ่งโควิดก็ต้องจางลง
อืม
ถ้าโควิดแน่นๆอย่างนี้ใครจะกล้าไปถ่ายล่ะใช่ไหมอ่าพอถึงเวลาแล้วทุกอย่างก็ต้องจางลงจางลงจางลงอ่ะจางลงอย่างเห็นได้ชัดอ่ะไม่งั้นใครจะกล้าไปถ่ายล่ะแล้วมาตรการก็ต้องเข้มแล้วพอถึงเวลาแล้วแล้วเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
เออ อืม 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 อย่าง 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 อย่างภาพยนตร์ของพี่พชร์เองมีการเปลี่ยนบทบ้างไหมคะ เรื่องแบบโควิดมันมาระลอกใหม่ อะไรอย่างเงี้ย มันมีการเพิ่มเติมความฮา
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
หรือ
<laughs> มันมันจะระลอกไหนมันก็โควิดแหกโควิดอยู่นั่นแหละมันไม่ต้องห่วงหรอกมันมัน
อืม
บทมันเข้ากับบรรยากาศตอนนี้ที่สุดแล้ว
อืม
มันเข้ากับบรรยากาศตอนนี้ที่สุดแล้วรายละเอียดของบทเนี่ยนะเข้ามากๆด้วยตอนที่คุยกันทีแรกๆแบบโควิดมันเริ่มจางมันยังระลอกสองมันยังไม่มาเรายังคิดเลยบอกว่าโควิดมันจะหมดแล้วไม่มีแล้วในประเทศไทยแล้วเอาหนังโควิดมาฉายแล้วคนจะดูเหรอ
เออ ๆ
แต่ตอนนี้มันเข้ากับบรรยากาศโควิดที่มันที่มันเป็นแรงๆอยู่คนติดกันเยอะๆอยู่มันเข้ามากก็โอเค
อืม สถานที่ก็คือที่ ที่ ที่เดียวนั้นใช่ไหมคะ ที่โรง ที่ ที่โรงแรมนั้น ที่โรงแรมเดียว
น่าจะมีสามสี่ฮะที่ที่อื่นยังไม่ได้ถ่ายเท่านั้นเองมันจะมีอีกที่หนึ่งเป็นที่แบบมันเป็นที่ปาร์ตี้ด้วยแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งมันทะลุลงไปจากหลังแรมแล้วไปเจออีกที่หนึ่งที่มันเอ่อมันซ่อนความลับไว้อยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
มันไม่ใช่สถานที่เดียวหรอก
อืมอะ
ที่ถ่าย
สุดท้ายให้ลุงรงค์ฝากให้กำลังใจคนช่วงนี้ค่ะลุงรงค์ขา
ก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เชื่อว่ามีปัญหากันทุกคนนะครับไม่มีใครไม่มีปัญหานะฮะเพียงแต่บางคนมีปัญหาก็ระบายออกมาบางคนก็ไม่ระบายมันก็จะต่างกันนะนิสัยของคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะคนที่ระบายระบายก็ก็เอ่ออย่าเพิ่งไประบายอะไรมากๆนะรอเวลาให้มันเบาๆก่อนถ้าระบายไปด่าไปชงเช้งไปแต่มันก็ไม่มีประโยชน์มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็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 ทุกอย่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
และสิ่งที่เราที่อยากจะให้กำลังใจมากที่สุดก็คือแพทย์พยาบาลมันเหนื่อยหนักกว่าครั้งที่แล้วนะเห็นแพทย์พยาบาลที่ใส่ชุดแล้ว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 หุ้มทั้งตัวอย่างเงี้ยแล้วออกมาเหงื่อแตกอย่างเอาอบซาวน่าอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบอื้อหือน่าเห็นใจเราอยู่กับบ้านเราไม่ได้ทำอะไรเราสบายมากแต่แพทย์พยาบาลหนักมากก็ให้กำลังใจแพทย์พยาบาลแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังท้ออยู่นะณตอนนี้นะมันไม่รู้จะทำยังไงได้มันมันมีทางเดียวเท่านั้นที่ที่จะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ๆนะฮะมั่นใจว่าไม่มีใครไม่มีใครอดตายหรอกแต่ไอ้อดตายไม่อดตายหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ต้องมันก็ต้องหาอะไรกินจนได้แหละ
อืม อืม
ไม่มีอะไรกินก็เอาเผือกเอามันเนี่ยมาต้มอะไรก็ยังได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาจ่ายค่านู่นค่านี่ค่าเทอมค่างวดรถค่าบ้านอันเนี้ยปัญหาอันเนี้ยมันมันหนักหนาสำหรับมนุษย์ตอนเนี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ช่วงนี้แล้วก็มันจะผ่านไปได้ด้วยดีฮะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่ในประเทศเราเลย
อืม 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 ให้ลุงรงค์ย้ำเบอร์อีกครั้งค่ะ ไลน์อีกครั้งของลุงรงค์
เอ่อใครอยากจะสั่งของนะฮะวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ่อสิบสี่นี้เริ่มแล้วนะศุกร์ที่สิบสี่เนี่ยพฤษภาคมเริ่มแล้วครับการสั่งอาหารที่ครัวลุงรงไปจะมากจะน้อยเราก็จะทำให้นะฮะทุกอย่างที่อาหารที่ครัวลุงรงมีหมดเลยนะครับเราจะเอามาวางไว้หน้าร้านแล้วหยิบตังค์ใส่ทอนตังเองเลยนะฮะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ